มาอยู่น้องเฟิร์น
มาอยู่ค่ะ แต่เฟิร์นติดงาน
มาอยู่ ติดงาน
จ้ะ
เอ่อก็พอดีรอเป็นชั่วโมงอยู่ เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องเฟิร์นเอ่องวเอ่อโค้งสุดท้ายนี่มีเจาะให้เด็ดเด็ดเด็ดอืม
ค่ะ
เพราะว่าเอาตัวสองเก้ากับเก้า
ฝันช่วงประมาณอ่า ประมาณตีสองค่ะ ก็ฝันว่าเฟิร์นเดินมาหลังบ้านนี่แหละค่ะ ว่าจะมาเข้าห้องน้ำแต่พอทีนี้ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเฟิร์นนี่แหละ เฟิร์นเลยเปิดประตูหลังบ้านออกมา ค่ะ แล้วมันมีกระดาษอยู่ใต้ต้นมะขามนี่แหละค่ะ วางอยู่
อืม
ค่ะ เฟิร์นก็อ่ะทำไมกระดาษมาวางตรงนี้ เขียนตัวเลขดีกว่า ในความฝันนะคะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ความจริง
อ่า อ่า
ค่ะ ก็ไปเขียนตัวเลขลงไปในกระดาษ
ครับ
แล้วพอเฟิร์นเอากระดาษวางไว้เนาะ
อืม
เอากระดาษวางไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
ตัวเลขมันก็กลับมาหาเฟิร์นอีกตัวเลขหนึ่งอีก
ครับ
อืมขนาดวางไว้แล้ว
ค่ะ วางไว้แล้ว ก็มีตัวเลขเฟิร์นอยู่ข้างบน
เราด้นๆในเด้อจังค่อยเอาตัวเลข
แล้วข้างล่างก็
เราด้นๆในเด้อให้ตัวเอาตัวเลขเด้อให้มันถึง 10 นาทีก่อน
มี มีตัวเลขส่งมาให้เฟิร์น
อืม
อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยนั่นแหละค่ะ ได้ได้ตัวเลขมา
อืม
แล้วเฟิร์นก็สะดุ้งตื่นจ้ะ
อืม อืม เป็นตัวเลขที่เขียนใส่กระดาษ
ใช่ใช่ค่ะ ปกติเฟิร์นก็จะเขียนใส่กระดาษอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่อ่าเมื่อคืนนั้นที่เฟิร์นฝันประมาณตีสองเฟิร์นก็เขียนใต้ต้นมะขามค่ะ กระดาษก็วางอยู่ใต้ต้นมะขามเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
อื
อื
ข้างล่าง
ม
ม
นั่นเลย
อืม ฝัน
เฟิร์นก็
ปกติน้องเฟิร์นจะฝันไปแต่ที่อื่นเนาะ
ใช่ใช่รอบนี้ฝันใต้ต้นมะขามตัวเองนี่แหละค่ะ
โอ
ค่ะ
้
หากินไก่บ้านด้วยงานนี้
แสดงว่าแม่นเด้นี่แม่นเด้นี่ฝันไกลๆเนี่ย
น่าน่าจะเป็นปู่เหลิมมาให้หรือเปล่า
อืม
มาดล
น่าจะเพราะว่าตัวเลขนั้นส่งกลับมาหาเฟิร์นคืนเนี่ยมันเป็นตัวเลขสองตัว
อื
โอ้
ม
แต่เฟิร์นเขียนใส่กระดาษนะสามตัว เพราะปกติเฟิร์นจะฝันว่าตัวเองเขียนใส่กระดาษสามตัวอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะ พอเฟิร์นเขียนเสร็จปุ๊บเฟิร์นก็วางไว้ใต้ต้นมะขามนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าอยู่ๆกระดาษมันก็ส่งมาให้เฟิร์นคืนเป็นตัวเลขสองตัว
อืม
อ่ะ
เขียนกลับมาให้เฟิร์นคืนด้วยอยู่ใน
อืม
มา
ใบกระดาษเดียวกัน
เลขเลขตัวเดียวกันไหมเลขเลขตัวเดียวกัน
อ๋อ
อ่ะคนละตัวค่ะ
ไหม คนละตัวเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะแต่
คนละ
อืม
เขาให้มาแค่สอง
ตัวกับ
คนละตัว
ตัว
น้องเฟิร์นเห็นกระดาษแล้วไปเขียน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เอ่อแล้วก็กระดาษส่งไปแล้วกระดาษส่งมาหาเราคืน
ส่งไป
เหมือนเหมือนว่าเฟิร์นเขียนเสร็จแล้วเนาะเฟิร์นก็วางไว้ใต้ต้นมะขามนั่นแหละค่ะ
ครับ
ครับ
แต่กระดาษเหมือนส่งมาให้เฟิร์นเนี่ยเป็นตัวเลขสองตัวข้างล่าง
อื ม
ว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้แหละเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เออ ฝันงวดนี้แปลกๆนะ
เป็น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 เลขตัวเดียวกันไหมหรือว่าคนละตัว
คนละตัวจ้ะเฟิร์นเขียนเลขสามตัวต่างหาก
อ๋อ ครับ
แต่สองตัวนี้มาต่างหาก
แต่สองตัวก็มาต่างหากอีก
อืมอ๋อ
บ่แม่นมันสิมามันบ่แม่นสิมาสามตัวสองตัวหรอบ่งวดนี้
อืม
ไม่รู้มันบนล่างหรือเปล่า
ประมาณนั้นอืม
อื ม
ค่ะ
บนล่างหรือเปล่า เพราะว่าน้องเฟิร์นนี่ไม่เคยฝันได้เลขสามตัวบนล่างเนาะ ไม่ได้สองตัวแล้วก็สามตัวเนาะ ส่วนมากจะมีเม็ดเดียว
ใช่ใช่ส่วนมากจะเม็ดเดียวเฟิร์นฝันเอง
อืม
อืม
ค่ะ ที่ผ่านๆมานะคะ
ใช่
เฟิร์นจะฝันว่าเฟิร์นให้มาสามตัวอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ เหมือนงวดก่อนๆที่เฟิร์นให้ก็
อืม
มันจะมีศูนย์เก้าอยู่ด้วยเฟิร์นก็ให้เก้าสองศูนย์ตอนนั้นเนาะเก้าสองศูนย์แล้วก็
ครับ
อ่าสี่สามห้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เฟิร์นจะให้แค่นั้นนะคะ ที่ผ่านๆมานะที่เข้า
อืม
อืม
ค่ะ
น้องเฟิร์นส่วนมากจะฝันเป็นฝันวันอังคาร
ค่ะ
เมื่อคืนวันอะไร
วันอังคารนั่นแหละ
วันอังคารทั้งทั้งคืนเลย
วันอังคารเอ้า แสดงว่าฝันวันอังคารอีกแล้ว
วันอังคาร
ค่ะ
วันแข็งเลยนะ
เออวันแข็งใช่
ฝัน
น้อง
อืม
วันอังคารหรือเข้าวันพุธหรือเปล่าว่าฝันเมื่อคืนนี้แหละค่ะ
ก็เอาเป็นคืนวันอังคาร
อืม
แต่มันผ่านมาเป็นวันพุธแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะค่ะเพราะมันตีสองประมาณนี้
อืมตีสองมันก็เป็นของวันพุธ แต่ว่าเป็นคืนของวันอังคาร เรานอนวันอังคารล่ะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
อืม
นะครับอืม
แล้วแล้วปู่เหลิมนี่มาเคาะประตูเคาะหน้าต่างอีกไหม
เมื่อคืนไม่ได้เคาะแต่คืนก่อนน่ะ
มันได้เคาะ
มาเคาะค่ะ
อืม
มาเคาะประมาณสองครั้งค่ะ
อืม
สองครั้ง
ที่เคาะหน้าต่างนะคะ
บ่แม่นสิมีสองอีกแล้วบ่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวคุย
งวดงวดนี้น้องเฟิร์นได้ทั้งสองตัวได้ทั้งสามตัวเลยใช่ไหม
อ่าตัวเลขคือตัวตัวเลขไหนครับนี่
ใช่ค่ะ ตัวเลข
เอ่อชวนกันคุยเพลินลืมตัวเลขเดี๋ยว FC ด่า
เริ่มตัวเลข
ตัวเลขเดี๋ยวเฟิร์นเขียนให้สดๆเลยดีกว่าเพราะเฟิร์นไม่ได้เขียนเอาไว้
เอออ่า
จ้ะ
อ๋อได้ได้ได้
อ่าน้องเฟิร์นเขียนวันที่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก็จะว่าของวันไหนนี่
อืม
อืม
อย่าฟังให้เบิดเด้อให้มันโดนๆในจักหน่อย
เขียนเลยเนาะตัวเลข
เขียนเลยครับ
ครับ
เอาตัวใหญ่ๆเลย
เขียนขี้เหร่เลย
อืม ให้ตัวเลขมันออกขี้เหร่ไม่ว่า
เอา เอานี่ลองก็ได้
สี่
อืม
อ่ะซีครับท่านผู้ชม อืม
หก
อันนี้ อันนี้เลขของน้องเฟิร์นเนาะที่ฝันที่เขียนเนาะ
อื ม
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
เออ
อืม
เดี๋ยว FC ว่าไม่ได้บอกตัวเลข
ไม่ได้บอกไม่ได้
อืม
อืม
กลับอีกเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วข้างล่างที่เขียนมาให้เฟิร์น ที่เขียนกลับมาให้เฟิร์นนะคะ
อ๋อ
มันเป็นหนึ่งห้า
อ๋อหนึ่งห้า
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
น้องเฟิร์นตัดให้ตัวเล็กๆหน่อย เหมือนที่เคยตัด
บ่หลายโตนะครับท่านผู้ชมนะครับบ่บ่หลายโตเนาะ
อืม ตัดสองตัวให้หน่อย
นะครับ
เหมือนที่เคยตัดเออเขียนไว้เล็กๆก็ได้อะ
สี่ สี่เจ็ด
อืม
สี่เก้า
สี่
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
เก้า จ้ะ
อืม
แล้วก็
หกเจ็ด
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
อืมเอา
จ้ะ
เขียนให้มันขอบคุ้มเนาะ
อืม คุ้มไว้
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อืม
อืม
โอ้แต่หนึ่งห้าไม่ต้องไปกลับให้เลย
เลขบอเลขเลขหนึ่งมันสิเป็นเลขเจ็ดบอมันสิคือกันบอสั่นล่ะเออ
อ่า อ่าเอาเอาเป็นเจ็ดห้าอย่างนี้น่าจะโอเคกว่า
อืม
เนาะหนูเขียนไว้
เพราะของน้องน้องเฟิร์นงวดที่แล้วนี่คือ
มันกลับกัน
กลับ
หกกับเก้า
ใช่
อืม
น้อง
ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์นฝันว่าพระธุดงค์ให้สองเก้า
มันออก
อืม มันออกอ่าหกสอง
หกสอง
อืมอย่างนั้นดีกว่าเนาะห้าห้าหนึ่งนี่
อืมนะครับ
ถ้าไม่กลับเอาก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับ เป็นเป็นความฝันเนาะ
อ่ะ นะครับท่านผู้ชม
ก็ สรุปความฝันน้องน้องเฟิร์นก็คือว่าน้องเฟิร์นออกมา แล้วก็มาเจอกระดาษอยู่ใต้ต้นมะขาม
เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนคนเรียกเหมือนคนเรียก
ใช่ใช่ใช่ค่ะออกมาจากประตูบ้านข้างหลังนี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
ครับ
มาเจอกระดาษอยู่ข้างใต้
อืม
อืม
แล้วเฟิร์นก็เอาปากกาไปเขียน
เขียน
เลข 3 ตัว ใช่ค่ะเป็น
เขียนก็คือตัวเลขสี่หกเจ็ด
ใช่ค่ะตัวนี้เลย
อื ม
แล้วเฟิร์นก็วางกระดาษไว้ใต้ต้นมะขาม
ครับ
ครับ
แล้วกระดาษอยู่ ๆ ก็ยื่นมาหาเฟิร์นเป็นเลข 15 เขียนข้างล่างแบบนี้อะค่ะ 15
อื
อืม แบบนี้เลย
ม
จ้ะ
อ่ะครับแคปไว้
อืม
น้องเฟิร์นไม่ได้ขันไม่ไม่ได้ฝันแบบนี้นานแล้วนะฝันเห็นใต้ต้นมะขามนี่
แคปไว้เด้อ
ค่ะ
ถือว่าเป็นงวดที่สองใช่ไหมน้องเฟิร์นที่ฟังฟัง
ครั้งที่สองบอกที่ฝันแบบนี้
ฝันเห็นต้นมะขามนี่คือ
ต้นมะขามน่าจะประมาณครั้งที่ 2 นะคะ แต่ว่านานแล้วที่ฝันเห็นต้นมะขามนะคะ
ครั้งที่สองเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ปกติเฟิร์นก็จะฝันแบบไม่มีความฝันอะไรเลย ก็จะเป็นเขียนเลขใส่กระดาษเลยอะค่ะ
ครับ
อื
ครับ
ค่ะ เหมือนงวดผ่าน
ม
ๆ มา 435 นั่นก็ เฟิร์นก็ฝันเขียนใส่กระดาษเลยค่ะ
อื
ครับ
ค่ะประมาณ
เหมือน
ม
นั้นน่ะค่ะ
เหมือนจะมีเซนส์เนาะคือฝันปุ๊บนี่ถ้าจะเกี่ยวกับหวยนี่คือได้เขียนด้วยด้วยมือตัวเองเลยเนาะ
เขียนใช่ ๆจะเป็นเขียน 3 ตัวเลยอะค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็ที่ที่ที่มันแปลกคือเราเขียนเลขสามตัวไปแล้ว
ครับ
อ่า พอดีเลขกระดาษนั้นลอยมาเป็นเลขสองตัวอีกนี่แหละ
ใช่ ๆ เป็นเหมือนกับเอามา
อืม
ยื่นมาให้เฟิร์นคืน อย่างเงี้ยค่ะ 15
อืม สงสัยปู่เหลิม
ครับ
น่าจะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้พอดี
ใช่ไหม
ตรงต้นมะขามพอดี
เออ ครับผมก็
ถ้าน่าจะให้อีกเป็นเลขสองตัวเนาะคือเราได้แค่สามตัว
อืม
ค่ะ
อ่าทีนี้เพิ่นก็สิให้มาสองตัวให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เป็น เป็นงวดแรกไหมที่เราฝันได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อื
อ่าเป็นงวดนี้งวดแรก
ม
แต่งวดที่แล้วคือเฟิร์นฝันว่าเฟิร์นเขียนใส่กระดาษให้ ให้ป้าเนาะ แล้วก็ฝันอีกฝันหนึ่งคือเข้าไปในป่าแล้วไปเจอพระธุดงค์นั่นแหละค่ะที่ให้ 92 ค่ะ
ครับ พระธุดงค์
ไม่เห็นตัวเลข
อืม
อ๋อครับ
เลย ไม่เห็น
จ้ะ
แต่ถ้าคนซื้อซื้อเป็นแบบเขาเคยซื้อเคยอะไรมาเขาก็จะถูกเยอะเหมือนกันเนาะ
ตัวเลขเลย
ใช่หลายคนก็ก็กลับอยู่ค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ อยู่แถวนี้เขาก็ถูก
อืม
ถูกค่ะ ตำแต่ว่าถูกน้อยหน่อย
อืม
เพราะว่าเขาจะไปเน้น 92 เยอะ เหมือนเฟิร์นก็ไปเน้น 92 เยอะเกินไป
เขาเอาตรงๆเลย
ครับ
ใช่แต่ 6226 เฟิร์นน้อยหน่อยค่ะ
อืม
งวดที่แล้วก็เลยน้อยอะค่ะ
อืม
ไม่ได้เยอะ
อ่างวดนี้อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมนะครับใส่
ไปเน้น 9229 ค่ะ
ถ้าเซียนหวยจริง
พิจารณาเด้อนะครับผม
ๆก็ ไอ้โค้งสุดท้ายเออไม่ไม่ไม่สุดท้ายจากความฝันที่พระธุดงค์มาเขียนให้
ใช่ใช่ค่ะ
หลายคนก็น่าจะกลับหัวกลับหางเนาะแต่ว่าผมบ่าวทีนี่เสียดายอยู่
กลับ กลับใช่ค่ะ
เออ มามารอเป็นชั่วโมงแล้ว แต่ว่าก็ติดภารกิจต่างคนต่างติดภารกิจ
ใช่ค่ะ
นะครับ อืมนะครับ ในส่วนของผมบ่าวทีเนาะนะครับก็
ครับ
ขอบคุณนะครับ น้องเฟิร์นเนาะนะครับอ่าช่องอื่นยังไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมขอบคุณน้องเฟิร์นผมก็
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คงจะ จบไลฟ์เอ่อก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะนะครับ
ผมขอไลฟ์สดต่อนะครับ ท่านบ่าวที ท่านบ่าวทีไปแล้ว พวกเราทางช่องสีขอรภูมิทีวีกับ Khon Surinทร์TV นะครับ
ยังสดสดอยู่เลย
ยังไลฟ์สดอยู่นะครับ
ยังสดสดอยู่นะครับท่านผู้ชม
ยังสดอยู่ เนาะเดี๋ยวให้อ่า เราจะคุยอะไรกันต่อ น้องเฟิร์นก็ให้ตัวเลขมาแล้ว
ค่ะ
อื มน้องเฟิร์นชอบแล้วก็ให้น้องเฟิร์นวงกลมให้นะครับ FC น้องเฟิร์นชอบตัวไหน แล้วก็จะให้น้องเฟิร์นวงกลมให้ว่าเป็นเลขอะไรเนาะอ่ะ
วงกลม นี่เลยค่ะเลข
วงกลมเลยก็คือเลขหนึ่งห้า
5
หนึ่งห้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
15 แล้วก็นี่ค่ะ
เลขสองตัวฝั่งนี้น้องเฟิร์น
67
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ค่ะที่ชอบแล้วก็
นะครับ
46 ตัวแรกเนี่ยค่ะ
แล้วก็สี่หก
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อ
ที่ชือบ
ม
นี่นะครับคุณผู้ชมหนึ่งห้าน้องเฟิร์นชอบนะครับ แล้วก็สี่หกแล้วก็หกเจ็ดนะครับ ตัวสีแดงเลยวงกลมให้เลยนะครับ
หนึ่งหานี่ผมก็มักคือกันแหละมีคนเขียนให้แนวนี้เนาะ
ค่ะ
อืมเขียนเขียนให้
ไม่ได้เห็นปู่เหลิมเลยค่ะ ล่าสุดก็ฝันเห็นใต้ต้นมะขามนี่แหละค่ะ
ฝันเห็นแต่ต้นมะขาม
ใช่ค่ะ
อืม ครับ น้องเฟิร์นถือว่าฝันเห็นต้นมะขามเป็นงวดที่สองแล้วนะครับ FC บ่ได้ฝันมาดนแล้วนะครับ ในระยะเวลาจักปีก่อนน้องเฟิร์นอยู่นี่ ที่น้องเฟิร์นถูกหวยบ่อยๆนี่สองปีแล้วมั้งเนาะ
2 ปีเข้า 3 ปีนี่แหละ
เข้าสามปีแล้วนะครับ FC
อืม เข้ามาแต่ไม่ออกข่าว
ไม่ออกข่าว เพราะว่าเรา เราน้อยไงคะเรา เราไม่ได้แบบทุ่มหนัก
อืม
อะไรอย่างงี้ค่ะ
ไม่ได้ถูกเยอะเนาะ
ใช่ นิด ๆ หน่อย ๆ อย่างงี้น่ะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ แต่พอ พอที่ออกข่าวออกอะไร ก็คือวันนั้นที่ถูก อ่า 979 นี่แหละค่ะ แล้วเอาหมอลำมาลงนั่นแหละค่ะ
อันนั้นถูกเยอะหน่อย
อันนั้นน่ะถูกเยอะหน่อย
หนัก หนักหน่อยสามตัวด้วย
หนักหน่อย ใช่ค่ะ 435 นี่ก็ได้เยอะ 09 นี่ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ จ้ะ
อืม
อ่ะขอบคุณน้องเฟิร์นแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับ คุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันเนาะทางช่อง YouTube Khon Surin T วีถ่ายใกล้ๆหน่อยไม่เห็นอ๋อเดี๋ยวขอซูมเนี่ยกระสันใกล้ๆบ่เอาใกล้เลยกระสันเอา
นี่นะครับเห็นกันแล้วเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เห็นหรือยังครับ
467 นะครับ 467 กัน1หานะครับสำหรับ
เห็นหรือยังครับ
แนวทางของน้องเฟิร์นนะครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับอ่ะพอได้เข้ามาแล้วนะครับ
เครื่องบวงสรวงนะครับ ปู่เหลิมนะครับ จะมาบวงสรวงตรงนี้ทุกวันจะมาให้สูบยาแล้วก็ หาข้าวหาน้ำให้ปู่เหลิมกินนะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ Khon Surin T วีนะครับมี FC เนืองแน่นขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ เด้อที่เข้ามาเบิ่งกัน